พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
เราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ครับสวัสดีครับกับผมนายสมเด็จศรีภิรมย์นะครับ อายุ 44 ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองบัวบานหมู่ที่ 8 ตำบลหนองบัวบานอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ หลักการทำงาน ของกระผมนะครับ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ เพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติในการทำหน้าที่ในการทำงานนะครับ แนวคิดหลักคิดนะครับ คือนำคิดนำพัฒนา ได้งานสู่การพัฒนา บทบาทหน้าที่ที่สำคัญนะครับบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ราษฎรในชุมชน วิสัยทัศน์ พัฒนาคุณภาพชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ต้นกลไกการขับเคลื่อนจิตอาสาในระดับชุมชนนะครับ ซึ่งบ้านหนองบัวบานหมู่ที่ 8นะครับ จะมีจิตอาสาทั้งหมด 221 คน นะครับ จะแบ่งเป็นคุ้ม ทั้งหมด 9 คุ้มนะครับ มีหน้าที่รับผิดชอบในการทำงานฝ่ายต่างๆ ร่วมกันในการพัฒนาหมู่บ้านให้ครบทุกมิติ นะครับ เช่นการปรับปรุงพัฒนาภูมิทัศน์ในหมู่บ้านในชุมชน การพัฒนาในอาชีพในด้านต่างๆจิตอาสาด้าน ดูแลสิ่งแวดล้อมในชุมชน การปลูกป่าในพื้นที่สาธารณะของชุมชน จิตอาสาเราก็ร่วมด้วยนะครับ และการปรับปรุง ทุกเดือนที่เราต้องทำงานกันสำหรับจิตอาสาจะทำกันทุกเดือน คือในการรูปแบบการลดขยะในชุมชน คือกองทุนขยะในหมู่บ้านนะครับ รวมถึงการจัดกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือนะครับ ผู้ประสบภัยอุทกภัยภัยพิบัติต่างๆนะครับ และผู้ได้รับผลกระทบในช่วงสถานการณ์โรคระบาดติดเชื้อโคโรนา 2019 คือโควิดนะครับ ครับสำหรับงานด้านจิตอาสาในระดับตำบลนะครับ จิตอาสานะครับก็ได้ร่วมงานกับทาง องค์กรส่วนปกครองท้องถิ่นนะครับ ในด้านการพัฒนาในด้านต่างๆในด้านปรับภูมิทัศน์ในท้องถิ่นในชุมชนนะครับ ส่วน ด้านสาธารณสุขนะครับจิตอาสานะครับผมก็ได้ร่วม งานกับทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ ในด้านการรณรงค์สุขภาพของพี่น้องในชุมชนนะครับ ส่วนด้าน วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบุญพระทายข้าวเปลือกที่ผ่านมานะครับ อาจจะมีพิธีสู่ขวัญข้าวนะครับ จิตอาสาเราก็ได้ร่วมในการที่จะหาขนข้าวจากพี่น้องในชุมชนนะครับ เข้ามาเป็นศูนย์รวม อยู่ที่วัดนิคมนะครับ เพื่อเป็นประเพณีในการที่จะ ตักบาตรสู่ขวัญข้าวในลำดับต่อไปนะครับ ซึ่ง การศึกษาก็เช่นกันนะครับระดับการศึกษานะครับ ได้เข้าร่วมกับกศน.ตำบลมอบานนะครับ ในการประชาสัมพันธ์นะครับ จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเสริมทักษะในกลุ่มด้านอาชีพนะครับ พัฒนานะครับสังคมชุมชนในการศึกษาต่อเนื่องในหลักสูตรอาชีพต่างๆ และได้ร่วมเป็นวิทยากรนะครับในการบริหารจัดการขยะ ในตั้งแต่ต้นทาง คือเราต้องลดขยะตั้งแต่ต้นทางก็ได้เข้าร่วม เป็นจิตอาสาในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอุทกภัย ในปี 2564 ที่ผ่านมานะครับ และได้ช่วยเหลือในครอบครัว ต่างๆที่ผู้ประสบภัยนะครับในหมู่บ้านชุมชนของอำเภอจัตุรัสของชัยภูมิของเราที่ประสบภัยในเหตุ ของปีที่แล้วที่ผ่านมาครับ ครับสำหรับงานด้านจิตอาสาในระดับอำเภอนะครับ ก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางสถาบันมหากษัตริย์นะครับ ได้จิตอาสาก็ได้ไปร่วมในการลงนามถวายพระพรนะครับ กิจกรรมอีกกิจกรรมนึงคือได้ร่วมทำความดีด้วยหัวใจนะครับ ที่ลานศาลเจ้าพ่อหานคำของ ตำบลละหารนะครับ ซึ่งจิตอาสาก็ได้เข้าไปร่วมกิจกรรมใน งานดังกล่าวนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของ ในการพัฒนาปรับภูมิทัศน์นะครับของวัดหงทองในอำเภอจัตุรัส และสถานีรถไฟของอำเภอจัตุรัสนี่คือสิ่งที่ จิตอาสาพระราชทานเราได้ทำหน้าที่นะครับในด้านจิตอาสาเพื่อการพัฒนาของระดับอำเภอนะครับ ครับสำหรับนะครับในฐานะที่ผมเป็นผู้นำชุมชนอยู่แล้วนะครับ และเป็นจิตอาสานะครับ แนวคิดผมคือในการพัฒนาในด้านต่างๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เราจะสามารถหล่อหลอมจิตใจของคนในชุมชนมนุษย์ ให้มีจิตอาสาในการที่จะพัฒนาในทุกๆด้าน ย่อมประสบผลสำเร็จได้ถ้าเราพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เราได้นะครับในชุมชนอย่างเช่น กับผมเองนะครับได้ทำสร้างจิตสำนึกให้แก่ชุมชนในด้านการลด ขยะตั้งแต่ต้นทางในครัวเรือนจนสู่ในชุมชนในหมู่บ้านต่อไป คือเราสามารถก่อตั้งกองทุนขยะหมุนได้ คือการ ที่จะเอาขยะที่สามารถรีไซเคิลในชุมชนของเรามาบูรณาการเพื่อจะ แปรสภาพเป็น ทรัพย์สิน สามารถไปจัดสวัสดิการชุมชนได้ตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตาย เราสามารถจัดสวัสดิการในสิ่งต่างๆ ที่สร้างจิตสำนึกให้แก่ชุมชนของเราตั้งแต่ ชุมชนถึงระดับ หมู่บ้านต่อไปนะครับ ครับในฐานะที่ผมเป็นผู้นำชุมชนอยู่แล้วนะครับและด้วยเป็นจิตอาสาร่วมอยู่ด้วย ผมคิดว่าการพัฒนาในด้านต่างๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือทรัพยากรมนุษย์นะครับ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เราต้องหล่อหลอมจิตใจมนุษย์ ให้มีจิตใจที่จิตอาสาในการที่จะ มาการพัฒนาในประสบผลสำเร็จได้ทุกๆด้าน เราต้องมีจิตอาสาในการพัฒนาถึงจะประสบผลสำเร็จทุกด้านได้ อย่างเช่น อย่างกับผมนะครับได้ สร้างจิตสำนึกให้แก่ชุมชนในครัวเรือน ในการลดต้นทุนลดขยะตั้งแต่ในชุมชนในครัวเรือนของตัวเองออกมา สามารถที่จะมาพัฒนาเป็นบูรณาการเป็นแปร เป็นสินทรัพย์ได้ แล้วสินทรัพย์ตรงนั้นเรามาสามารถจัดสวัสดิการในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายนะครับ เราสามารถจัดสวัสดิการให้แก่ชุมชนได้ คือการลดขยะตั้งแต่ต้นทาง สู่ชุมชน เพื่อเป็นการพัฒนาในการสร้างจิตสำนึกให้แก่ ในชุมชนให้มีจิตสำนึกที่ดีๆกับ ชุมชนของเราต่อไปครับ
จิตอาสา
ตัวชี้วัดในการทำงานของกระผมไม่ได้อยู่ที่ตัวเงิน แต่เราทำงานด้วยใจรักที่มีจิตอาสา มีความสุขทุกครั้งนะครับ ที่ได้ทำงานและได้ทำความดี และเห็นคนในชุมชนมีความสุข นี่คือการทำความดีด้วยหัวใจ
เราจิต
สวัสดีครับ
อาสา มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหล